สวัสดีค่ะ ชื่อออฟนะคะ ค่ะ วันนี้ออฟนะคะ มี เพลงเพราะๆมาให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ เพลงเราและนายค่ะ แต่ว่าเพลงเราและนายของออฟนี้มันจะเป็นในส่วนของ ตัวของเราและนายของเรา ซึ่งมีอยู่ในตัวของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สิ่งที่ออฟชอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีตาร์ หรือว่าจะเป็นการวาดรูป ถ้าใครเห็นนะคะ เข้าไปใน add ของ Aof Off นะคะ ใน Facebook Off ได้นะคะ เข้าไป add ดูนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ที่ออฟเข้าไปอยู่ในงานของออฟนะคะ แต่วันนี้ออฟอยากให้เพื่อนๆได้ฟังเพลงนี้นะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ใน ความมุ่งมั่นและความตั้งใจของออฟในการทำงานในครั้งนี้นะคะ มันคือเนิ่นนานที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนายจดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนายรวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกันหากมีเราจะมีนายรวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกันเพื่อนตายตลอด ไป